บทที่สอง เต่าและกระต่าย ในบทนี้เราจะมาอ่านเรื่องราวของเต่าและกระต่ายกันนะครับ อ่านตามครูเลยนะครับ กระต่ายตัวหนึ่งกำลังแทะหญ้าอยู่ตามสบายใจ ก็จำเพาะมาเจอแม่เต่าเข้าที่ชายคันนา กระต่ายก็หัวเราะเยาะทำทีล้อล้อว่านี่แน่ แม่ขาเตี้ยเตี้ยสั้นสั้นจ๋า ข้าดูราวกะแม่จะตั้งหน้าไปให้ไกลเหลือไกลกระมัง เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านต่อเลยนะครับ เต่าได้ฟังคำเขาล้อดังนั้นก็ว่าบ้างในทันทีทันใด โอ้ เจ้าอย่าเพ้อถือว่าขายาวนะ ถ้าจะพนันขันสู้ข้ามนา อันนี้กะข้าให้รู้ว่าฝีเท้าใครไวกว่ากันก็เอา กระต่ายหัวเราะฮาลั่นดังกังวานใหญ่ ยั่วเย้าว่า อ้าว แม่เต่านี้ข้าดูท่าทางจะมีชัยชนะง่ายๆกระมัง เต่าว่าชัยชนะนั้นมันจะมีหรือไม่ก็ช่างข้าเถอะ ถ้าพนันกะข้า ข้าก็เอา กระต่ายว่าเมื่อแม่จะใคร่พนันกะฉันก็ตามใจ จะว่าที่แท้คันนาที่ท้าพนันจะข้ามไปนั้นสั้นๆ ไม่สู้ยาวเท่าไร ไม่พอแก่กำลังวังชาเจ้ากระต่าย ถ้าเจ้ากระต่ายมันจะข้ามไป ก็ไม่ทันรู้ว่าใกล้หรือไกล แต่กระต่ายมันถือว่าขามันยาวกว่า มันต่อให้ว่า แน่ แม่เต่า ข้าต่อให้แกไปข้างหน้าเสียนานๆ เมื่อไรเมื่อไรข้าก็ตามไปทัน กระต่ายเข้าใจว่า ถ้าจะผละไปในทันทีทันใด เสมอหน้ากันกะเต่า เขาก็จะติได้ ก็จะละอายขายหน้าเปล่าๆ ก็ทำรีรีรอรอ เฝ้าแทะหญ้าอยู่เสีย ดูรูปประกอบนิดหน่อยนะครับ ไปดูหน้าต่อไปครับ ข้างฝ่ายเต่ามีมานะตั้งหน้า เตาะแตะเตาะแตะไปเสมอไม่รอช้า กระต่ายทำเผลอไปเสียนาน ก็โผล่หน้าแลดู ชะชะชะ จำเพาะเวลานี้ นางเต่าใกล้จะข้ามคันนาได้ กระต่ายปรือไปทันที แต่ก็ไม่ทัน เต่าก็เยาะกระต่ายบ้างว่า เออ เจ้าขายาว ถ้ามีบ้านมาดังข้าบ้างละก็ ป่านนี้เจ้าจะยังอยู่ไกลกระมัง นี่แหละเจ้าไม่จำเพาะแต่ว่าขาสั้นหรือขายาว ถ้าตั้งหน้าตั้งตาไปเสมอเสมอที่ไหนๆก็ไปได้ตามใจ กระต่ายได้ฟังดังนั้น ก็ละอาย ขายหน้า เหลือที่จะละอาย น้องๆอ่านให้คล่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราสามารถอ่านได้ เรื่องราวสั้นๆแบบนี้เราก็จะเข้าใจและสนุกไปกับเรื่องราวนั้นด้วย ฉะนั้นให้น้องๆฝึกนะครับ ตั้งใจอ่านไม่ต้องกลัวครับ วันหนึ่งน้องๆก็จะเก่งไปเองนะครับ ฝากไว้นะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่คล่องแคล่วนะครับ สามารถเปิดดูคลิปของครูบ่อยๆได้นะครับ และถ้าชอบคลิปของครูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดบทต่อๆไป สำหรับบทนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีครับ